Mabuhay. Mabuhay. Hello, Philippines.
ปินส์งง ไทย มีดีอะไร ก่อนอื่นเราลองมาเปรียบเทียบเล่นๆดูว่าการเป็นคนไทย เทียบกับฟิลิปปินส์ข้อดีของการเป็นคนไทยเมื่อเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์ข้อแรกนั้นก็คือ ที่ประเทศไทยมีดินแดนที่กว้างกว่า ภัยธรรมชาติน้อย ที่ตั้งดีกว่าฟิลิปปินส์ อันดับที่สองนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ อายุขัยและระบบรักษาพยาบาลที่ไทย ดีกว่าฟิลิปปินส์ โดยเฉลี่ยอายุขัยของชายไทยคือ เจ็ดสิบห้า ปี ในขณะที่ฟิลิปปินส์ หกสิบเจ็ด ปี ส่วนอายุขัยเฉลี่ยของหญิงไทย แปดสิบสาม ปี ในขณะที่หญิงฟิลิปปินส์ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และคะแนนโดยรวมของสุขภาพคนไทยอยู่ที่ หกสิบเก้า คะแนน ในขณะที่ฟิลิปปินส์ สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สามนั่นก็คือเรื่องของรายได้เฉลี่ยของคนไทย ดีกว่าฟิลิปปินส์อย่างแน่นอน โดยเฉลี่ยแล้วรายได้เฉลี่ยของคนไทยตกเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ในขณะที่ฟิลิปปินส์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เรียกได้ว่าต่างเกือบเท่าตัว เรื่องที่สี่นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐาน ความยาวถนน ความยาวรถไฟ ระบบรางในเมือง ระบบใต้ดิน การขนส่ง โทรคมนาคม ของไทยถือว่าดีกว่าที่ฟิลิปปินส์ค่อนข้างเยอะ อันดับที่ห้า เรื่องของความแข็งแกร่งทางทหารไทย แข็งแกร่งกว่าทหารฟิลิปปินส์ โดยอำนาจของทหารไทยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก ส่วนฟิลิปปินส์นั้น สามสิบสี่ ของโลก อย่างที่หกนั้นก็คือความทรงพลังของพาสปอร์ตไทย ทรงพลังกว่าพาสปอร์ตฟิลิปปินส์ ซึ่งคนไทยสามารถเดินทางแบบไม่ต้องขอวีซ่าใดๆได้ถึง สามสิบเก้า ประเทศ ส่วนฟิลิปปินส์นั้น สามสิบห้า ประเทศ ซึ่งถ้าฟิลิปปินส์อยากจะไปญี่ปุ่นเกาหลีจีนยังคงต้องขอวีซ่าอยู่นั่นเอง ส่วนประเทศไทยก็บินไปได้เลย อันนี้แค่ยกตัวอย่างมาแค่บางข้อเท่านั้น แล้วชาวต่างชาติเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ระหว่างไทย ฟิลิปปินส์ กรุงเทพ มะนิลา โดยความคิดเห็นนี้เป็นการตั้งกระทู้ถามผ่านเว็บไซต์ rabbit dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ถ้าหากใครสงสัยอะไรก็สามารถตั้งกระทู้ถามได้ คล้ายๆกับเว็บพันทิปบ้านเรา โดยมี user รายหนึ่งตั้งคำถามว่า ประเทศไทยหรือฟิลิปปินส์ดี หลังจากนั้นก็ได้มีผู้เข้ามาตอบคำถามอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น คอมเมนต์แรก เขาบอกไว้ว่า หากไม่มีปัญหากับวีซ่า ฉันเลือกประเทศไทยแน่นอน และเขาก็ได้อธิบายเสริมยาวเหยียดกันเลยทีเดียว เขาบอกไว้ว่า ผมอาศัยอยู่ทั้งสองที่มาหลายปีแล้ว ปัจจุบันอยู่ที่เมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์ เพราะว่าเขากำลังทำการต่อวีซ่าสำหรับประเทศไทยอยู่ ซึ่งวีซ่าสำหรับประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆ และไม่รู้ว่าจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนด้วยวีซ่าท่องเที่ยว ส่วนฟิลิปปินส์นั้นถ้าทำวีซ่าท่องเที่ยวก็อยู่ได้ยาวๆถึงสามปี โดยไม่ต้องออกไปไหน ผมชอบประเทศไทยมากๆ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐาน ความสะอาด อาหาร และความคุ้มค่าสำหรับทุกสิ่ง เหนือกว่าเป็นอย่างมาก โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยดูสุภาพ และให้ความช่วยเหลือมากกว่าชาวฟิลิปปินส์ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในฟิลิปปินส์นั้นก็คือ มีนักท่องเที่ยวน้อย และการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ง่าย แหม่เรียกได้ว่าเรื่องปัญหาวีซ่าไม่ใช่แค่คนไทยที่มีปัญหา ต่างชาติคนไหนที่อยากอยู่ประเทศไทยนานๆ เขาก็ต้องทำวีซ่าบ่อยมากๆเลยแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ฉันชอบประเทศไทยเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานและระบบรักษาพยาบาลของไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยปลอดภัยกว่าฟิลิปปินส์เยอะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานั้นเขาได้แยกออกเป็นข้อๆ เขาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยอาหารราคาดีกว่า โครงสร้างพื้นฐานดีกว่า คุ้มค่ามากกว่าสำหรับเงินของคุณ ส่วนฟิลิปปินส์นั้นผู้คนเป็นมิตร ทำความรู้จักกับผู้คนได้ง่ายกว่า นโยบายวีซ่าที่ผ่อนปรนมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ฉันเลือกประเทศไทยนะฉันเป็นคนฟิลิปปินส์และฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่แม่ที่ ถ้าหากคุณต้องการการสื่อสารที่ง่าย ฉันคิดว่าไปฟิลิปปินส์ดีกว่า และอีกอย่างฟิลิปปินส์ก็มีนักท่องเที่ยวน้อยกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ฉันเคยอยู่เมืองไทย แต่ก็ไปฟิลิปปินส์ไม่กี่ครั้ง ฉันเชื่อว่าเรื่องความปลอดภัย เทียบประเทศไทยไม่ได้หรอกแต่การต้อนรับของฟิลิปปินส์ก็ยากที่จะเอาชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยดีกว่าในเรื่องอาหาร โทรคมนาคม โครงสร้างพื้นฐาน อินเทอร์เน็ต สิ่งอำนวยความสะดวก ห้างสรรพสินค้า และอื่นๆ ส่วนข้อดีของฟิลิปปินส์อย่างเดียวนั้นก็คือ พวกเขาพูดภาษาอังกฤษได้มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณลองดาวน์โหลดแอป Klook และมองหากิจกรรมในประเทศไทยเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์ดู คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมาก และคุณจะเบื่อกรุงมะนิลาภายในสองวัน คอมเมนต์ต่อมาเขาได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยมีความสนุกสนานมากกว่า มีนักท่องเที่ยวมากกว่า และเปิดกว้างมากกว่าเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกไว้ว่า ไปเมืองไทย พวกเขาเปิดกว้างมากสำหรับเรื่องความสนุกที่คุณกำลังมองหา และขอปิดท้ายคอมเมนต์กับคนนี้เขาได้บอกไว้ว่า ไปประเทศไทยดีกว่า และคอมเมนต์นี้ก็มาจากชาวฟิลิปปินส์ แม่ทั้งคนต่างชาติ ทั้งคนฟิลิปปินส์เอง ก็ได้ลงความคิดเห็นว่าถ้าคุณอยากจะมาเที่ยว ประเทศไทยอาจจะดีกว่าในเรื่องกิจกรรมความสนุก เรื่องอาหารการกิน ความสะดวก การเดินทาง โทรคมนาคม และถ้าดูจากสถิติการท่องเที่ยวของประเทศไทย กรุงเทพก็ยังได้เป็นแชมป์เมืองที่มีคนมาเที่ยวมากที่สุดในโลกอีกด้วย ก็ไม่แปลกใจเลยทำไมประเทศไทยต่างชาติถึงแห่มาเยอะขนาดนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปแนวนี้อีกต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ กดติดตามเพื่อดูคลิปต่อไปด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ